สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Mayshi นะคะ ช่องนี้นะคะจะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตก เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะคะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุนที่ดูในโหราศาสตร์ไทยแล้วมันใช่คุณนะคะ ก็สามารถดูที่ช่องนี้ได้เช่นกันนะคะ ก็สำหรับดีต้อนรับนะคะสำหรับสมาชิกใหม่หลายๆท่านนะคะ ก็ช่องนี้ เวลานับราศีอะไรเงี้ยจะสตาร์ทจากราศีมิถุนแล้วไปจบที่ราศีพฤษภ ซึ่ง เคยลองอ่านจากราศีเมษแล้วอ่านไม่ได้นะคะ อ่านไม่ได้เพราะอ่านไม่ได้มันก็เลยต้องไล่ราศีมาเรื่อยๆ ก็สรุปว่าจะเริ่มอ่านที่ราศีมิถุนก่อน ใครที่ตามช่องมาตั้งแต่แรกก็จะทราบนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นอย่างไร เปิดไพ่คร่าวๆมาแล้วนะคะ แนวโน้มในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณมีเรื่องเกี่ยวกับ ครอบครัวเข้ามาแน่นอน บางคนอยู่แต่บ้านนะ แล้วมันเป็นการที่ไม่ได้มีการเดินทางไปไหน หรือมันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่ยังคงข้องเกี่ยวอยู่กับคนในบ้าน ข้องเกี่ยวกับสถานะ ข้องเกี่ยวกับพ่อแม่ พ่อปลื้มแม่ไม่ปลื้ม สถานะความรักความสัมพันธ์ที่ ที่มันไม่สามารถดำเนินการไปได้ เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวคนคนเดียวนะคะ ซึ่งมันทำให้คุณค่อนข้างรู้สึกแบบ เรียกว่า ตกปรงปรงตก ไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าอะไร แต่ว่าคุณรู้สึกจำนนกับสถานการณ์เนี่ยว่าคุณทำอะไรกับมันไม่ได้ มากกว่านี้นะคะ แล้วก็มีไพ่ Wife Reverse นั่นแปลว่าบางคนมีเกณฑ์ที่ความรักความสัมพันธ์ที่มันเคยมีการ commitment กัน บางท่าน มีเกณฑ์อาจจะต้องแบบลดสถานะความสัมพันธ์ลงนะคะ ส่วนหนึ่งเนี่ยมองว่ามันขาดการพูดคุยกัน แต่ถ้ามันได้มีการพูดคุยกัน มันจะดี โดยเฉพาะการคุยกันระหว่างคุณกับเขา ให้เชื่อใจซึ่งกันและกัน เพราะว่าไพ่ conversation ตัวเนี้ยมันอาจจะมีผลจากการที่บางทีสิ่งที่คุณได้ยินหรือรับรู้มาในความรักความสัมพันธ์น่ะ มันอาจจะมาจากคนอื่นกว่ามันจะมาถึงคุณนะ message มันมีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะแล้วล่ะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้น เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า ความรักความสัมพันธ์ของคุณของและเขาเป็นอย่างไรนะคะ มาค่ะ กับไพ่พลังงานหลักของคุณนะ ชาวราศีมิถุน หนึ่งถึงสิบห้า เนี่ยนะ เป็นไพ่แปดถ้วย แปดถ้วยคือไพ่ของคนที่เลือกที่จะทิ้งสภาวะบางอย่างแล้วเดินหันหลังจากไป เพราะว่าสิ่งนั้นมันอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์แล้ว หรือว่ามันอาจจะมีความเป็นไปได้ยากแล้ว เพราะว่าจากหน้าไพ่เนี่ย สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขามันมีสภาวะการสังเกตการกันมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วรู้สึกว่า ถึงแม้จะรักถึงแม้จะรู้สึกดีแค่ไหนแต่ความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถลงเอยและจบลงได้ ด้วยตัวคุณและเขาเท่านั้น มันมีเรื่องราวของคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องว่าจะเป็นเพื่อนว่าจะเป็นครอบครัว ใดๆก็แล้วแต่ในหลายๆส่วน บางคนติดติดด้วยเรื่องสภาวะของเรื่องการทำงาน หน้าที่การงานของคุณสถานะคุณกับเขาในปัจจุบันมัน มันเรียกว่าไง มันไม่ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะว่าบางคนเนี่ยสถานะการทำงานสูงกว่าอีกคนมากนะคะ ไพ่เรื่องราวความสัมพันธ์ของคุณในอดีตบางท่านนะคู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ได้ราศีกันได้ค่ะ ราศีเมษได้ด้วยนะคะแล้วก็ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นคนอื่นก็ได้ มันมีเรื่องราวความสัมพันธ์ในบางคนเนี่ยมันมีความรู้สึกว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาบางคนใช้ความอดทนเพื่อที่ที่จะ เพื่อที่จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขามันอยู่อยู่ในทิศทางที่มันควรจะเป็นแต่ว่าหลายๆคนเกิดภาวะความน้อยอกน้อยใจจากการที่ไปส่องโซเชียลนี่แหละ ไปส่องโซเชียลแล้วมีความรู้สึกว่าโหคนคุยเยอะเนาะที่กับเราไม่ค่อยคุยไม่ค่อย take care ไม่ค่อยดูแลเอาใจใส่เลย ที่กับคนอื่น happy จังที่กับเรารู้สึกไม่โอเคหรือมันเป็นสภาวะของคนที่มีความรู้สึกว่า อยู่ได้นี่ไม่มีเราก็อยู่ได้นี่ถึงแม้จะอยู่คนเดียวก็อยู่ได้พี่มองว่ามันมีภาวะความน้อยอกน้อยใจเกิดขึ้นในในความรักความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา สถานการณ์ปัจจุบันนี่คือคำทำนายของ หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะเพราะฉะนั้นต้องอันนี้คือการทำนายล่วงหน้า มันจะมีลักษณะของคนที่ จากคนที่น้อยใจจากคนที่นิ่งจากคนที่อยู่ในโลกเงียบๆค่ะมันจะนิ่งมากขึ้นแล้วเปลี่ยนโฟกัสไปที่เรื่องงานเรื่องเงินเพราะว่าสถานการณ์ในเดือนหน้าคุณจะมีความรู้สึกว่ามันซีเรียสขึ้นละมันมีความรู้สึกว่าถ้าจะต้องเอาใจมาเทในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณขอโฟกัสที่เรื่องปากท้องไปก่อน เพราะว่ายังไงสถานการณ์นี้คุณไม่สามารถที่จะ handle มันได้ในทิศทางที่คุณอยากจะให้เป็น ถึงแม้จะพูดคุยก็แล้ว take action อะไรก็แล้วแต่แต่เหมือนอีกฝ่ายหนึ่งจะไม่ ไม่ไม่ยอมเขาเรียกว่าไงไม่เล่นด้วยไม่เอาด้วยเลยอะไรแบบนี้นะ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันเพราะว่ามันเป็นเป็นหน้าไพ่เหมือนคนที่ ถ้าจะทำต้องลุยเดี่ยวและขาดความร่วมมือ ในบางรายเนี่ยความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขามันมีเรื่องของระยะทางในเรื่องของภาษาและความไม่เข้าใจเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ชาวต่างชาติก็ได้คนไทยในต่างแดนก็ได้ ซึ่งมันเป็นไพ่ของคนที่มันพอมันไม่ได้เจอหน้ากันตัวเป็นๆอะไรเงี้ยมันเลยมีความรู้สึกไม่มั่นใจ ขอไพ่ให้กับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะความคิดความรู้สึกของคุณกับเขา ไม่ได้เจอหน้ากันไม่พอพ่อแม่ไม่ปลื้มอีก อะไรอย่างเงี้ย หลายด้านมากนะคะ อืม อืม โอเค เออ หน้าไพ่คุณ ขอหน้าไพ่เขาหน่อยค่ะเขารู้สึกยังไงกับคุณชาวราศีมิถุนลัคนามิถุน อืม โอเค ไพ่แถวบนเป็นความคิดความรู้สึกของคุณและไพ่แถวล่างเป็นความคิดความรู้สึกของเขาต่อคุณนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงแบบทั่วไปเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างไม่ตรงเลยสลับกันได้ หน้าไพ่นี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเพราะนี่ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะ โอเค จากหน้าไพ่แล้วอะ บอกเลยว่าคุณสองคนน่ะมีสภาวะของคนที่อยากอยู่เงียบๆคนเดียวทั้งคู่เลย มันเป็นเรื่องราวของคนที่มันทนมาแล้วในสักระยะหนึ่ง แต่ว่าส่วนหนึ่งของบนความเหนื่อยนั้นนะมันมีเรื่องของความที่ฝ่ายหนึ่งพยายามที่จะสู้เลยฝ่ายหนึ่งไม่เอาด้วย ไม่ให้ใจเท่าๆกันอะไรเงี้ย ฝ่ายหนึ่งลงใจไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายหนึ่งลงใจมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเหนื่อยนะคะ มันเหนื่อย มันมีไพ่ของคนที่ พอจะ move on ไปข้างหน้าทำอะไรไปข้างหน้าอย่างอะไรอย่างเงี้ย มัน มันจะเป็นไพ่ของคนที่ คิดมาดีละ ไม่อยากอยู่ตรงนี้ละเลือกที่ถ้าเลือกที่จะห่างเลือกที่จะอะไรแบบนี้มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ตอนนี้ขอโฟกัสขอไปข้างหน้าดีกว่า รู้ว่ามันเหนื่อยรู้ว่ามันมีปัญหารู้ว่า ไอ้การห่างกันครั้งเนี้ย มันจะทำให้ตัวคุณและเขาอะมีประเด็นมันจะทำให้ตัวคุณก็รู้สึกเหนื่อยใจแต่ว่าทำยังไงได้ล่ะคุณก็เครียดคุณก็เหนื่อย ราศีมิถุนคุณจึงเลือกที่จะ move on ไปข้างหน้าเพราะว่าคุณคิดได้แล้วคุณอยากเดินไปข้างหน้าคุณอยาก คุณอยากพอกับความรักความสัมพันธ์นี้เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่ take take action มาตลอดในความรักความสัมพันธ์นี้แล้วแล้วมันเหนื่อยจริงๆนะคะ เหนื่อยกับคนที่ สู้มาด้วยกันแล้ว เหมือนมีแต่คุณที่เป็นคนที่ take action แล้วเขาได้แต่นั่งในที่นิ่งๆของเขาหน้าไพ่เขาเป็นยังไงหน้าไพ่เขาก็มีความรู้สึกว่าถ้าคุณเลือกที่จะ move on จากไปจริงๆเขาก็รู้สึกคิดถึงนะเพราะคุณก็ไม่ใช่คนที่หาได้ง่ายๆนะคะไม่ใช่คนที่หาได้ง่ายๆหรอกแต่ว่าตัวเขาเองเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูง พอๆกับคุณน่ะ มันเลยยังมีภาวะของคนที่เธอไม่แคร์ฉันก็ไม่แคร์ อะไรอย่างนี้อยู่แต่ การที่ เขาและคุณห่างกันไปอ่ะ ไอ้สภาวะที่มันห่างกันแล้วมันไม่ได้คุยกันน่ะ มันทำให้เขาลืมคุณไม่ได้คู่กรณีคุณอาจจะเป็นชาวราศีมังกรแล้วก็มีชาวราศีกุมเพิ่มขึ้นมาด้วยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์เป็นยังไง มีไพ่ห้าถ้วยมีไพ่ The Lovers ไพ่ Queen ถือดาบและไพ่เก้าถ้วยบอกเลยว่ามันจะมีคนเสียใจจากการตัดสินใจในการหันหลังเดินจากไปครั้งนี้ เพราะฉะนั้นก่อนที่ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาคิดที่จะ move on จากกันไปให้คิดให้ดีอย่าตัดสินใจด้วยอารมณ์เพราะหน้าไพ่มันคือการตัดสินใจด้วยอารมณ์แล้วสุดท้ายคุณก็ต้องกลับมารักกันอยู่ดี คือคิดถึง แต่ว่ามันก็จะกลายเป็นว่าเหมือนแบบมันเสียเวลาช่วงที่ควรจะมีกันและกันในช่วงที่วิกฤตแบบนี้เราจะต้องอาศัยกำลังใจซึ่งกันและกันผ่านพ้นมันไปให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าใครคิดจะทำอะไรด้วยความท้อแท้นะคะด้วยความเพ้อด้วยความไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่คิดให้ดีก่อน เวลามันไม่ได้มีเยอะ ตราบใดที่คุณยังมีกันและกันอยู่จงรักษามันไว้ให้ดีนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน ว่า เขา อยากบอกอะไรกับคุณ ไนท์ถือถ้วย ไพ่สิบถ้วย ไพ่ควีนถ้วย แล้วก็ไพ่เด็กถือดาบ จากหน้าไพ่แล้วอะ อย่าโมโห อย่าฉุนเฉียวกันและกันนักเลยนะคะ ถ้าสังเกตที่ดีคุณจะเห็นคำว่ารัก คำว่าขอโทษ คำว่าความอบอุ่น มันเกิดขึ้นได้จากความรักของคุณทั้งคู่ ช่วงเวลาที่มีกันและกันมันก็มีความสุขจริงๆอะนะคะ ถึงแม้บางคนจะไปอยู่ในความรักความสัมพันธ์ที่อ่ะพ่อแม่ไม่เห็นด้วย หรือแม้แต่บางคนไปข้องเกี่ยวกับ รักที่มันไม่สมควร เมื่อถึงจุดจุดหนึ่งอะหลายๆคนจะรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์เนี้ยโอเค มันยังไม่สามารถเป็นคนของกันและกันได้ เนื่องจากว่ามันอาจจะติดคอนแทรคฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่เมื่อณถึงเวลาหนึ่งสิ่งที่คุณควรจะต้องทำในความรักความสัมพันธ์นี้คือทำให้มันถูกต้อง นะคะ เมื่อมันถูกต้องมันก็จะเป็นอะไรที่มันสามารถดำเนินต่อไปได้อย่างถูกต้องนั่นเองนะคะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจ้ะ โอเค จากหน้าไพ่แล้ว จากหน้าไพ่เนี้ยมันมีความคิดถึงกันจริงๆนะ เมื่อมันห่างหายกันไป เมื่อมันห่างหายกันไป แต่ความรักความสัมพันธ์ของคุณนะมันมีคนที่เป็นผู้นำและคนที่เป็นผู้ตาม คนที่เป็นผู้ตามก็ไม่อยากที่จะ service ไม่อยากที่จะให้แล้ว อะไรแบบนี้ ทัศนคติบางอย่างมันอาจจะต้องปรับปรุง อาจจะต้องแก้ไข บางคนเนี่ยถึงขั้นแบบไม่รักแล้ว ไม่เอาละ ไม่อยากรู้แล้วว่าผลมันจะออกมาเป็นยังไง แล้วไม่อยากรอเรื่องเซอร์ไพรส์หรืออะไรทั้งสิ้น ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์แล้วในความรักความสัมพันธ์นี้ เพราะบางคนมีความรู้สึกว่า คือคิดมาดีละ มันไม่มีอะไรน่าตกใจหรอก ทางที่ดีสุดคือการ move ออกไปก่อน ไพ่แปดถ้วย อะไรแบบเนี้ย ซึ่งจริงๆแล้ว ไพ่อยากจะบอกว่าความรักความสัมพันธ์ที่มันมีความสุขมันไม่ได้โตได้ภายในวันเดียว คุณและเขาอาจจะต้องมีการ พูดคุย พิจารณา ปรับแก้ ดูแลกันไปเรื่อยๆ จนกว่าความรักความสัมพันธ์มันจะเติบโต เหมือนไพ่ทรีอะ ต้นไม้ไม่เคยโตวันเดียว นึกออกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกๆความสัมพันธ์ค่ะ มันต้องผ่านร้อน ผ่านหนาว ผ่าน แดด ผ่านฝน กันมาจนกว่ามันจะโตเป็นแบบเนี้ย นะคะ คุณและเขาก็ต้องอดทนเช่นกัน วันนี้ห่างกันไป วันหนึ่งก็ต้องกลับมา แล้ววันหนึ่ง หลายๆท่านอาจจะนึกเสียดาย เออ ไม่น่าเสียเวลากับ ช่วงเวลานั้นที่มันหายไปเลย ไม่รู้จะงอนทำไม ทะเลาะกันทำไม หรือในบางท่านมันจะกลายเป็นบทเรียนที่สำคัญให้รู้เลยว่า พอมันห่างกันไปแล้วเนี่ย พอ มันได้รู้สึกถึงการไม่มีกันและกันแล้วมันทรมานขนาดไหน พอได้กลับมาเจอกัน มันก็จะได้ทำความสัมพันธ์นั้นให้ดีทุกวินาทีที่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ โอเค จบไปแล้วสำหรับชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุน หนึ่งถึงสิบห้า พฤษภาคมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์ คอมเมนต์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งที่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะคะ รายละเอียดการดูดวงส่วนตัว มุมบนขวามือค่ะ แอดไลน์มานะคะ เดี๋ยวดูให้ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ